สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ CookinTV นะคะ วันนี้เนี่ยเฟิร์นมีเมนูที่ต้องบอกเลยว่ากำลังฮิตติดลมบนอยู่ใน TikTok ในขณะนี้นะคะ กับเมนู Cloud bread หรือว่าเจ้าขนมปังปุยเมฆนะคะ ซึ่ง มีส่วนผสมหลักเพียงแค่ สาม อย่างเท่านั้น แต่ว่าวันนี้แหละเราจะไม่ได้ใช้แค่ สาม อย่าง เพราะว่า เนื่องจากว่าเขาทำจากไข่นะคะ เราก็จะมาทำการ แต่งกลิ่นเล็กน้อยและสีสันอีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้มันดูน่ารับประทานมากขึ้นหากเพื่อนๆพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
เริ่มต้นนะคะเราจะใช้ไข่ขาวทั้งหมด สาม ฟองนะคะ จากนั้นเนี่ยตีด้วยความเร็วปานกลางนะคะ จนฟองของไข่ขาวนะคะ มีลักษณะแบบเป็นละเอียดนะคะ โดยประมาณก็คือประมาณนี้เนาะ จากนั้นเนี่ยนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทราย สี่สิบ กรัมลงไปนะ โดยทำการ แบ่งใส่นะคะ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปพร้อมกับตีผสมไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็น สอง ครั้งหรือ สาม ครั้งก็ได้นะคะ จากนั้นเนี่ยพอเราตีส่วนผสมของน้ำตาลกับไข่ขาวให้เข้ากันแล้วนะคะ จนได้ยอดอ่อนประมาณนี้นะ เฟิร์นก็จะทำการใส่ตัวแป้งข้าวโพดนะคะ สิบ กรัมลงไปนะคะ ตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ เศษหนึ่งส่วนสองช้อนชา แล้วก็ ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบนะคะ ซึ่งคราวนี้เนี่ยเราจะตีส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้ได้ยอดสูงเลย ก็คือเป็นยอดแข็งเลยนะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะ เป็นแบบนี้เนาะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำการใส่สีผสมอาหารกันต่อค่ะ ซึ่งในวันนี้เราใช้ทั้งหมดสองสี โดยเราจะใช้ตัวสีฟ้านะคะ สีแรกนะคะ จิ้มลงไปนะคะ วนเอาไว้แบบนี้ก่อนเนาะ จากนั้นเนี่ยเฟิร์นก็จะใช้อีกสีหนึ่งก็คือสีม่วงนะคะ เพราะว่าเราอยากได้ให้อารมณ์ของไข่ของเรานะคะ มีลักษณะเหมือนเป็นกาแล็กซี่นิดๆนะคะ ก็จะใส่สีม่วงลงไปนะคะ สามารถใส่ลงไปในชามเดียวกันได้เลยนะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยตอนตีผสมนะคะ เฟิร์นจะใช้ตะขอแค่ข้างเดียว ก็จากนั้นเนี่ยเราตีผสมตัวสีผสมอาหารนะคะ ให้เข้ากันกับตัวไข่ขาวของเราที่ตีขึ้นฟูแล้วนะคะ เพียงเล็กน้อยเท่านั้นประมาณนี้นะคะ พอเสร็จแล้วในด้านสีฟ้าเนี่ยเฟิร์นก็จะมาตีตรงส่วนของสีม่วงต่อนะคะ ให้อยู่ในชามเดียวกันเลย เพราะเวลาเราตัก เข้าไปปาดบนถาดนะคะ เขาจะมีลักษณะเหมือนเป็น marble นิดๆนะคะ ก็คือมีความที่แบบว่าเออสีไม่เท่ากันล่ะจะดูสวยงามมากขึ้นนะคะ แบบนี้เลยนะจ๊ะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเตรียมถาดรองอบเนาะ แล้วก็มีกระดาษรองอบเรียบร้อยเลยนะคะ วางลงไป แล้วก็ค่อยๆตักตัวเมอแรงของเรานะคะ วางลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเนื่องจากเราตีให้ได้ยอดสูงแล้วเนาะ เราสามารถ วางเขานะคะ ทับซ้อนกันได้ให้มีลักษณะเป็นทรงสูงนะคะ วางลงไปให้หมดก่อนนะคะ พอได้ทรงแบบนี้แล้วเนี่ย มันอาจจะดูไม่สวยใช่ไหมคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้พายางนะคะ ค่อยๆประปาดตัวไข่ของเรานะคะ ให้มีลักษณะแบบเออเป็นรูปกลมๆเนียนสวยนิดนึงนะคะ ใครไม่ถนัดใช้ไม้พายางจะใช้สเปตตูล่าปาดก็ได้นะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เอาเป็นว่าปาดให้ได้รูปทรงตามที่เพื่อนๆต้องการละกันนะคะ แต่สำหรับเฟิร์นเนี่ยคงอาจจะเป็นลูกกลมๆอ่ะให้ได้ประมาณนี้ละกันนะ ได้เท่านี้แหละ เพราะว่ามากกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะเละไปมากกว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็คือได้รูปทรงของตัว bread cloud bread เรียบร้อยแล้วไม่ใช่ bread cloud นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำนะคะเขาเนี่ยนะไปทำการอบนะคะที่ความร้อนนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเป็นเวลาประมาณ สามสิบ ถึง สี่สิบ นาทีนะคะ อันนี้เราต้องใช้ไฟอ่อนนิดนึง ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไหม้ได้ เพราะว่าเขามีส่วนผสมแค่ไข่ขาวกับน้ำตาลนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหน้าตาของเจ้า Cloud Bread ก็จะมีลักษณะเป็นก้อนสีน้ำตาลกลมๆแบบนี้นะคะ นี่อย่างที่เห็นเลยเนาะ จากนั้นเนี่ยก็มีวิธีการบิดูง่ายๆด้านในแบบนี้เลยนะคะ นี่ นี่เลย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สีสันสวยงามมาก เป็นแบบลาย marble แบบที่เฟิร์นต้องการเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนุ่มมากๆเลยค่ะ
เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะกับตัว Cloud Bread ที่ทำออกมามีลักษณะสามสี ในวันนี้เฟิร์นเลือกใช้ทั้งหมดสามสีด้วยกัน นั่นก็คือตัวสีของไข่ขาวเอง สีฟ้าแล้วก็สีม่วงออกมาให้มีลักษณะคล้ายๆกาแล็กซี่นิดหนึ่งนะ อาจจะทำแล้วเนี่ยมีลักษณะติดมือเล็กน้อยนะคะหากเพื่อนๆรู้สึกว่าเออมันติดมือนะคะแสดงว่ามันอาจจะยังไม่สุกดีนะ สามารถอบเพิ่มได้อีกประมาณสักห้านาทีวิธีทำง่ายมากๆ ส่วนรสชาติเนี่ยเดี๋ยวมาลองชิมดูดีกว่าว่าอร่อยขนาดไหนนะคะ วันนี้เฟิร์นเนี่ยทำการแบะสีออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะทำการฉีกออกมาดูแล้วเนาะว่าสัมผัสข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะ และนี่นะคะคือตัวที่เราทำการฉีกออกมาดูแล้วเนาะก็คือจะเป็นแบบลักษณะแบบนุ่มๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน ส่วนกลิ่นนะคะ เนื่องจากว่าเราแต่งกลิ่นเล็กน้อยนะ เป็นแบบสไตล์เขาเรียกว่าอะไรอะมีกลิ่นวานิลาหน่อยก็จะหวานๆนิดนึงนะคะ นี่ขออนุญาตชิมดูเนาะเป็นยังไงบ้าง มันก็นุ่มๆนะทุกคนมันเหมือนเหมือน ถ้าความรู้สึกเหมือนเป็นสายไหมเหมือนเป็นเค้กอะเอาจริงๆมันไม่ได้มี texture ที่เหมือนขนมปังขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาอบแล้วเนี่ยรอบนอกเขาเป็นออกเป็นสีน้ำตาลคล้ายขนมปังเขาก็เลยกันเรียกกันว่าขนมปังก้อนเมฆเนาะเพราะว่ามีลักษณะนุ่มเหมือนปุยเมฆนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยใครที่ชื่นชอบการทำอาหารของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ แล้วก็ถ้ามีเมนูที่ เพื่อนๆสนใจอยากลองทำดูกัน แล้วก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย